อันนี้อะไรที่หลุดออกมานะครับต้องมีครบ4ชิ้นนะมีน็อตมีตัวสปริงนะครับแกะอันนี้ให้ถอดข้างบนนะครับ ถอดตัวนี้ออกมาก่อน ถอดได้ปะ ไม่ต้องถอดก็ได้อ่ะ
ถอดตัวทรัคออกมา
ครับ ถอดมาดูให้ดีนะครับมันจะมีนี่ตัวเล็ก อยู่ข้างในอย่างนี้ นะครับ อยู่อย่างนี้ แล้วก็ตัวแม่แรง อยู่ข้างบนนะครับแล้วมีแหวนอยู่ข้างนอกตัวสุดท้าย
อันนี้เขาเรียกว่าแบริ่งอะค่ะ
บอลแบริ่ง ครับก็เอาไว้ ตัวนี้นะครับมาประกอบใส่คืนนะครับ จะอยู่อย่างนี้ นะครับ วางสปริงเข้าไปนะครับ วางเข้าไป อยู่ระหว่างสปริงกับไอตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ก่อน นะครับแล้วก็สปริง สปริงเสร็จ แล้วก็เอาตัวน็อตตัวนี้นะครับมายึดรับ ล็อกเข้าไปนะครับหมุนขันเข้าไป ขันให้เข้ามาลึกๆนิดนึงนะครับนี่ลึกๆเข้ามาข้างในหน่อยนึง นะครับ นี้มันก็จะอยู่รออย่างนี้นะครับ คลายหน่อยก็ได้ นะครับ สิ่งต่อมาที่เราวางก็คือไอช่องตัวนี้ นะครับสังเกตให้ดีเงี่ยงตรงนี้ครับเข้าไปในรู นะครับเราสอดเข้าไป นะครับ ด้านข้างนะครับสอดเข้าไป นะครับแล้วก็ ให้นี่เข้าไปในรู แล้วก็ขันน็อต ขันน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม แป๊บนึงหลบแป๊บนึง ลองแกว่งไปแกว่งมานะครับสังเกตดู
เอา ตามที่เราชอบว่าเราเอาแน่นแค่ไหนอะค่ะ
อันนี้ มันจะอยู่แล้ว
อยู่แล้วล่ะค่ะแล้วข้างล่างจะเอาแน่น
นะครับแขนให้แน่น แกว่งได้นะครับขอเคาะก่อนขอเคาะก่อน ตัวนี้เราขันให้มันลึกเข้ามาหน่อยนะครับให้มันแน่นหน่อยหนึ่ง สังเกตนะมันก็จะโยกยากขึ้นละ
แล้วแต่ความชอบอ่อนชอบแข็งของแต่ละคน
นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ขันให้มันแน่นนิดนึงให้มันลึกเข้ามาหน่อยนึง เห็นไหมครับมันจะมีช่องลึกเข้ามาหน่อยนึง เรียบร้อยครับ
โอเค